Uh, good morning from from uh, Miami South Beach, Miami Miami port. อากาศงามหลายกำลังตะเวนกำลังสิขึ้นเรือ cruise ship มีโชคดีเห็นเรือ cruise ship เรือน้อยไปตึกเบ็ดเรือไปตึกเบ็ดใน Miami port อยู่หัน Miami port อันนี้ลงบ้านพักลูกสาวนอนอยู่นี่คืนนี้อ่าพอนอนผ่านมาแล้วมื้อนี้ก็กลับบ้านแล้วงามบ่พี่น้อง downtown downtown ไมอามี่เรือใหญ่กำลังเข้ามา Independent of Sea อ๋องามหลายงามหลายพอดีโชคดีเห็นเรือเข้ามาพอดีเลยคนก็บ่หลายปานใดแค่อ่า Royal Caribbean บริบริษัท Royal Caribbean Independent of Sea Independence of Sea of the Sea Royal Caribbean International ชื่อบริษัท ชื่อเรือแล้วมัน Independence of the Seas งามหลาย เข้ามาฟัง ไมอามี่เด้อนี่เด้อ downtown ไมอามี่ทางหน้าเรือไปจอด downtown เรือไปจอดอันนั้นโลเลย จอด downtown จอด immigration downtown ไมอามี่นี่ ใกล้เบิดทุกอย่างเลย ใกล้ท่าเรือใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ใกล้สนามบินใหญ่ ใกล้มงแหล่งแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ เป็น port หรือว่าเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นท่าเรือที่ ที่ว่า busy นะภาษาลาวเขาเรียกว่าท่าเรือที่ มีเรือเข้าออกหลายที่สุดในโลกนะมีสินค้าเข้าออกหลายที่สุดในโลก โดยเฉพาะทางเมืองตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกา ตะเวนก็ใกล้สิขึ้นแล้วเพราะว่ามื้อนี้สิย่างไปเมืองตะเวนขึ้นนี่ อันนี้แม่นทาง ทิศตะวันออก หรือว่าเอิ้นว่า Caribbean Sea หรือว่า Atlantic Ocean มหาสมุทร แอตแลนติก หรือว่าทะเลแคริบเบียน อันนี้เป็นเกาะนี่ เกาะนี้เป็นเกาะ ส่วนตัวก็แม่นมีแต่พวกที่มีเฮือนอยู่ในนี่จะค่อยเข้าไปได้ คันเราบ่มีเฮือนอยู่ในนี่ บ่มีธุรกิจอยู่ในนี้เราเข้าไปบ่ได้ และไปหันมีแต่ขี่เรือไปอย่างเดียวรถก็ต้องขี่เรือไปใช้บักไป อันนี้บักที่ว่าข้ามไปข้ามมานำก้นเรือใหญ่ อันนี้เรือน้อย ประชาชนเขาจะออกไปตึกเบ็ด เขาเจ้าสิมักใช้เรือแบบนี้แหละไปตึกเบ็ด คันเบ็ดบ่มีหยังมีเบิดเนี่ยบ่ แล้วก็มีอันน่ะวิทยุสื่อสารบ่ได้เรือแต่ละลำสิออกไปนอก ใช้แต่มือถือนี่บ่ได้มันบ่ได้มีสัญญาณได้ออกไป ไกลนิดนึงล่ะ วิทยุสื่อสารติดต่อหาพวก ตำรวจน้ำของอเมริกาเขาเอิ้นว่า United Coast Guard เขาเอิ้น พวกนี้สิช่วยชีวิตคนได้ทุกวิธี เท่าที่สามารถทำได้ แต่เรือบักนั้นแล่นข้ามไปข้ามมาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสังเกตเบิ่งเบิดคืนเบิดมื้อ เจ็ดมื้อต่ออาทิตย์ ว่าประชาชนอยู่หั่นเด้ก็คือเฮา ขี่รถขี่เรือข้ามขัวข้ามหยังบ่มีปิด อ่าสองแม่ลูกอันนะตะเวนใกล้สิขึ้นละไปเบิ่งตะเวนใกล้สิขึ้นละตะเวนใกล้สิขึ้นละต้นมะพร้าวหลายอยู่นี่นะ
ใกล้สิขึ้นแล้วไปเบิ่งตะเวนสิขึ้นอากาศยามเช้าเวลามาอยู่พี่โดนเลยเด้นะคะอยู่เออคอนโดแถวคอนโดเบิดเลยนะคะมาเช่าคอนโดอยู่แถวนี้อยู่ใกล้แคมป์อันอันท่าเรือใกล้ท่าเรือ
บาย.